รีบด่วนก่อนจะหมดสิทธิ์ แจกเงินเยียวยาอีกคนละ สองพัน บาท ได้เฉพาะกลุ่มนี้เท่านั้น คุณอยู่ในกลุ่มนี้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เริ่มแล้วโครงการคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตนมูลค่ากว่า สองพัน บาท เช็ควิธีรับสิทธิประโยชน์ได้ที่นี่เลยนะคะ อัปเดตโครงการคูปองแทนใจโครงการที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหาร หรือ ซี พี เอฟ ได้ร่วมกับกระทรวงแรงงาน โดยทาง ซี พี Fresh Mart ได้มอบคูปองส่วนลดพิเศษ มูลค่ามากกว่า สองพัน บาทต่อคนสำหรับไว้ซื้ออาหาร ให้แก่ผู้ประกันตนทุกคน ผ่านโครงการคูปองแทนใจให้กับผู้ประกันตน ล่าสุดทางด้านเพจ Facebook สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ก็ได้โพสต์ถึงโครงการนี้นะคะ ระบุว่าเริ่มแล้ว โครงการคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตน มูลค่ากว่า สองพัน บาท ซี พี Fresh Mart ร่วมกับกระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม ช่วยลดค่าครองชีพผู้ประกันตนในระบบ มอบคูปองส่วนลดเงินสด ส่วนลดสินค้า สิทธิ์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และอีกมากมาย รับสิทธิประโยชน์ได้ง่ายๆ ดังนี้นะคะ หนึ่ง สแกนเพิ่มเพื่อนหรือว่าแอดไลน์ แอท ซี พี Fresh Mart นะคะ แล้วก็ สอง กดปุ่มรับคูปองในโครงการคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตน สาม เลือกคูปองที่สนใจใช้ได้ทั้งออนไลน์แล้วก็ที่ร้าน ซี พี Fresh Mart นะคะ แล้วก็ สี่ พิเศษรับซิมทูฟรีนะคะ ได้ที่ร้าน ซี พี Fresh Mart นะคะ ซึ่งก็เริ่มใช้คูปองได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลยนะคะ หรือว่าถ้าหากพ่อแม่พี่น้องนะคะ มีข้อสงสัยนะคะ สอบถามนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร หนึ่งเจ็ดแปดแปด นะคะ หรือว่าจะเป็นสายด่วนประกันสังคมที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก ก็ได้นะคะ สิทธิพิเศษนี้นะคะ ทางสำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานก็ได้ร่วมกับ ซี พี Fresh Mart นะคะ ก็เป็นโครงการมอบคูปองแทนใจให้กับผู้ประกันตนประกันสังคมนะคะ ก็มีมูลค่ามากกว่า สองพัน บาทเลยนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนนะคะ ที่อยู่ในประกันสังคมนะคะ ก็อย่าลืมไปกดรับสิทธินี้นะคะ ซึ่งก็ได้มูลค่ามากกว่า สองพัน บาทเลยนะคะ เอาไว้ไปแลกซื้อสินค้าใน ซี พี Fresh Mart นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมและฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ